ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมนะครับ การลง The Pit นะ tier สามสิบเอ็ด นะ ที่จริงผมไปเกือบ สี่สิบ แล้วนะ The Pit เนี่ย The Pit นี่คือก็คือการลงนะ เพื่อไปหาของนะ มาอัปเกรด อาวุธแล้วก็ชุดในตัวเรานะ เป็น มันเป็นแร่อะไรทรัพยากรขั้นสูงนะครับ The Pit นี่ยากนะ ต้อง ผมเล่น tier Torment อยู่นะ tier สูงสุดแล้วก็ เวลผมตันนานแล้วนะ แล้วก็ The Pit นี่ลงมาเพื่อหาของไปอัปเกรดอาวุธนะ ถ้าใครที่เล่น Diablo สี่ ก็จะทราบกันดีนะ ที่ผมอยากจะให้ดูวันนี้ตอนแรกผมกะจะทำเป็นคลิปแบบว่า ไม่รู้ภาษาอังกฤษเนี่ย ไม่เก่งภาษาอังกฤษเล่นได้ไหม เล่นได้ครับ เล่นได้เลยอะผมมาเป็นคนหนึ่งอะ ผมอ่านภาษาอังกฤษออกนะ แต่ผม แปลได้แค่บางคำนะ แปลได้แค่บางคำแค่นั้น ถ้าใคร คิดว่าเล่น Diablo สี่ นะ แล้วก็ต้องเก่งภาษาอังกฤษนะ ไม่จำเป็นนะ แต่คุณอาจจะเสียเปรียบ คนที่เขาเก่งภาษาอังกฤษหน่อยก็คือเรื่อง เนื้อเรื่องนะ บางทีก็คุณก็จะไม่เข้าใจนะ ถ้าคุณไม่ได้ไปติดใจอะไรตรงนั้นก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ หรือว่าคุณจะใช้ตัว Google Translate นะแปลเอาก็ได้นะ ผมผมมาใช้ Google Translate นะ ใช้มือถือแปลเอานะ แล้วก็ดู
I'm not ready yet.
คลิปอะไรใน YouTube นะเทียบกันไปด้วยนะ อาวุธอาวุธอะไรเงี้ยบางทีสงสัยนะ ผมก็ไปดูหาข้อมูลในวิกิดูนะ ว่ามันคืออะไรยังไงนะ แล้วก็อาจจะเป็นคลิปที่เขาทำไว้ใน ตัว YouTube นะ มีช่องที่เขาทำดีๆอยู่หลายช่องนะ ทำแนะนำเกี่ยวกับค่าพวก status อาวุธนะ ว่าอะไรมันหมายความว่ายังไงนะ จะ damage นะ damage close damage นะ หรือว่า damage distance นะแบบ damage ระยะไกลนะ overpower อะไรเงี้ย โอ้มันเกม Diablo สี่ นะ ไอ้พวกค่าอะไรต่างๆมันลึกมากนะ แต่ก็ไม่ยากที่เราจะเข้าใจนะ
I'm not ready yet. I'm out of mana.
เอามือถือแปลก็ก็พอจะทราบแล้วนะครับเดี๋ยว เล่นได้นะ ใครไม่เก่งภาษาอังกฤษก็เล่นได้ ผมเป็นคนหนึ่งแหละนะ ผมเล่นจนที่ผมอยากจะโชว์วันนี้ ผมเพิ่งมาสังเกตในวิดีโอผมนะ damage ผม ล้านกว่านะ ล้านสามนะ คุณดูนะ ดูวิดีโอไปเรื่อยๆนะ จะมีอยู่ช่วงนะครับ ช่วง แถวแถวเนี่ยแถวแถวเนี้ยแหละนะ คุณลองดูก็ได้ นะอันนี้แหละเนี่ย
I lack limited mana.
damage นะ ผมเพิ่งสังเกตกันพอดีผม slow วิดีโอดูนะ damage ผม ล้านกว่านะ คือผมต้องเกริ่นหน่อยนะ เผื่อใครจะเอาเป็นแนวทางนะครับ ท่านใดที่เพิ่ง จะเพิ่ง เล่นนะ Diablo สี่ หรือว่ากำลังตัดสินใจจะเล่นนะ ของผมเป็น sorcerer นะ ก็พวกนักเวทเงี้ย แต่ผมเล่นสาย lightning นะ มันจะแยกย่อยหลายสายนะ สามารถ บิวได้ละเอียดมากนะ ผมดูจาก ฝรั่งเขาบิวนะ ตัว Lightning เนี่ย แล้วก็ ส่วนหนึ่งนะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งพวก ชุดเชิด อะไรผมก็มาดูเองนะ
I'm not ready yet.
แล้วก็หาข้อมูลใน อินเทอร์เน็ตนะ ในวิกิอะไรเงี้ยที่เขาเป็น มาลงข้อมูลไว้ว่าเออมันอะไรยังไง แล้วผมก็ลองดูที่เน้นที่มันแบบ เป็น Lightning นะ แล้วผมก็ไปได้ชุดได้อะไรมาด้วยนะ บวกบวกกันนะ มันก็จะเป็นเพิ่มค่า option นะ สังเกตไหมมันจะมีสายฟ้าบน รอบๆตัวอยู่นะครับ เวลาเจอศัตรูเขาจะพุ่งนะ
I'm low on precious mana.
เข้าไปหาเอง นะ เขาจะหาแบบ ศัตรูเองนะ พุ่งเข้าไปหาเอง มันจะเป็น Crack Energy นะ คุณเห็นไหมแถบกลมๆอ่ะ ที่แถบนี้ ด้านบนเอง
I need time to prepare that.
ตัว ไอ้ตัวท่าเราพลังเรานะ จะเป็นกลมๆเนี่ยที่ผมเก็บอยู่เนี่ยนะครับ แรงมากนะ บางทีเป็นแสนนะผมดูนะครับ เป็นแสนนะ อย่างต่ำๆก็ หลักหมื่นนะ โดนที นะ
I need time to prepare that.
เห็นไหมบางที เป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ แรงนะไอ้ Crack Energy เนี่ย เสร็จแล้วพอเขาวนเสร็จสักพักนะเขาจะระเบิดตัวเองนะระเบิดตัวเอง นะครับ แต่ค่อนข้างจะกินมานานหน่อย แต่ว่าก็ไม่ไม่ไม่มีปัญหาอะไร ถ้าเราก็พอเล่นๆไปก็จะรู้วิธีบริหารมานาเรานะ แล้วก็ไอ้ตัวเกาะนะที่มันเป็นรูปเหมือนกับ ไอซ์อาร์เมอร์มันก็จะรี ตัวมานาเราขึ้นมานะ ถ้ามานาเรา drop มากๆก็ เปิดไออาร์เมอร์ตัวเนี้ยนะครับ เพื่อให้มานามารีมา เราก็สามารถจะ ยิงศัตรูได้นะถ้าผม ตัวช่องสี่นะครับ ช่องสี่ผมอะถ้าแบบพื้นฐานผมอะแบบเป็น skill พื้นฐานที่ไว้ใช้ยิงนะ โอ้โห ยิงทีอย่างต่ำๆเจ็ดหมื่นแปดหมื่นนะ บางทีนะครับ เป็นแสนขึ้นแล้วก็ที่ผมบอกอะครีนะ ดอกละล้านกว่านะครับ คุณลองรีวิดีโอผมดูได้นะ อันนี้เจอบอสนะ ตัว The Pit เนี่ย มันจะมีบอสอยู่นะ บอสมันไม่มีไม่กี่ตัวซ้ำๆกันนะครับ แต่ว่า มันจะแตกต่างกันที่ตัว ความอึดนะและความตีแรงของเขานะ อยู่ที่ว่า
I'm low on precious mana.
มัน tier ไหนนะ ถ้า tier สามสิบเอ็ดนี่ก็โอ้โหเรียกว่า พอใช้ได้เลยนะ ดูดูผมตีนะครับ เราต้องรู้จักหลบเขานะ แล้วก็บริหารมานาให้ดีนะ แล้วก็ต้องรู้นะว่าเขา ส่วนมากที่เขาโจมตีเราเป็นธาตุอะไรนะครับ เพราะว่าเราต้องกินยาเข้าไปก่อนนะ เกมนี้ยาสำคัญมากนะครับ ยาสำคัญมากนะ ถึงมันจะเพิ่มค่าอะไรขึ้นมานิดหน่อยดูไม่เยอะมากแต่ก็สำคัญนะ เพราะว่า ถ้าคุณไม่กินยาเข้ามาก่อนนะ บางทีเราโดน skill เขานะ skill บอส เราบางทีเรา เราต้านไม่ไหวนะ อาจจะตายได้นะ ตายแล้วต้องไปเข้า warp ใหม่นะ มาหาบอสนะครับ แล้วก็ตายแต่ละทีในใน The Pit นะ พวกค่าพลังเราอะอาวุธค่าชุดเกราะเราอะ มันจะ drop ลงนะครับ drop ลงกี่เปอร์เซ็นต์ผมไม่แน่ใจ ถ้าจะตายสักหลายๆทีนะ คุณออกได้เลยตายสัก สามสี่ ครั้งเนี่ยออกได้เลยเพราะว่า คุณจะสู้บอสไม่ไหวหรอกเพราะว่า ไอตัวค่าจุดเกราะเรามันจะ drop ลงนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ผมไม่แน่ใจว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าอันนี้ค่าเขาเรียบร้อยพอค่าเขาเรียบร้อยจะได้ของนะ ของก็แบบนั้นแหละแต่ว่า <coughs> ที่มันดีมันจะได้ตัว เขาเรียกอะไรอ่ะผมจำชื่อไม่ได้ถนัดนะขอไป มันจะเป็นอ่าจะเป็นแร่ธาตุนะครับชั้นสูงอ่ะเพื่อเอาไปอัพ ตัวจุดเกราะของเรานะครับ นะคุณดูนะเดี๋ยวผมท้ายคลิปนะผมจะเปิดให้ดูนะตัว skill ผมชุดผมแล้วก็ skill ผมนะแล้วก็ Paragon นะเกมนี้มัน จะดูว่าเข้ามาลึกมันก็ลึกนะแต่ว่าก็ไม่ยากที่จะเข้าใจนะ ของพวกที่ตกใน tier สี่นะ tier Torment นะเริ่มใหม่ๆนะเวลาคุณเริ่มเกมใหม่ๆนะคุณจะอยู่ในโลกของตัว Diablo จะเป็น tier หนึ่งก่อนนะครับพอคุณคุณเล่น quest หลักไปนะครับมันจะคุณสามารถไปปรับเป็น tier สอง tier สามได้ถ้าผมจำไม่ผิดนะพอ tier สามมันจะเป็น Nightmare เริ่มโหดแล้วนะ แต่ไม่ต้องห่วงพอคุณเล่นไปเรื่อยๆนะของเขิงอะไรนะ มันก็จะค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆนะแต่จะเอาดีที่สุดนะต้องมา Torment นะ tier สี่นะครับ tier สี่ก็คือโลกในเกมของ Diablo เนี่ยนะ tier สี่ Torment ตอนนี้คือสูงสุดแล้วนะแล้วเขาเขาจะมีพวก The Pit เนี่ยแล้วก็ Helltide โอ้โหอะไรหลากหลายให้เราทำนะเพื่อ เรา ถ้าเราไล่ quest หลักอะ แล้วก็เก็บอีเวนต์อะไรบางทีมันจะเอาแต้ม skill อะ มาอัพไอ้พวก เนี่ยไอ้ตัว skill tree เนี่ยนะครับของผมตันแล้วนะ มันจะเป็นแต้ม point นะมันทั้งหมดมันของผมมันห้าสิบแปดแต้มคือได้สูงสุดแล้วนะห้าสิบแปดแต้มนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะมันจะมีวิธีไหนได้มากกว่านี้หรือเปล่าแต่แค่นี้มันก็ตันแล้วนะแล้วก็ มันจะมีกระดาน Paragon นะด้านขวากระดาน Paragon ก็ได้มาจากการ ทำ quest หลักแล้วก็ มันจะเป็น quest หลักแล้วก็ตัวพวก อะไรอะเหมือนกับอีเวนต์มันนะแล้วก็อะไรอีกหลายอย่างอ่ะเพื่อมาอัพกระดาน Paragon เดี๋ยวผมจะให้ดูต่อไปนะ กระดาน Paragon นะมันก็จะไปเพิ่มค่า พวก skill นะ skill เราความต้านทานนะความต้านทานเราหรือความตีแรงอันนี้คือกระดาน Paragon นะ มันจะมีหลายกระดานนะ แล้วแต่ว่าคุณเลือกสายไหนคุณก็หาข้อมูลนะของผมอ่ะเป็นสาย Lightning นะก็จะเน้นไอ้พวกไอ้ Lightning Damage นะแล้วก็พวก Cracking Energy อะไรเงี้ยนะแล้วก็บางส่วนผมก็ไปใส่ ในส่วนของตัว ตัวอะไรตัวเนี้ย มันจะมีไอ้ซ็อกเก็ตพิเศษอยู่นะตัวเนี้ย แล้วก็ก็ต้องไปลง dungeon อีกเพื่อมาอัพไอ้ตัว ไอ้ซ็อกเก็ตเนี่ยถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยนะถ้าใครอยากจะดูแบบละเอียดกว่านี้ว่าทำไม ผมอัพอะไรบ้างนะชุดอะไรบ้างละเอียดกว่านี้นะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับอันนี้ตอนแรกผมอย่างที่ผมบอกไงผมกล่าวว่า จะเอามาเป็นคลิปแค่ว่าไม่เก่งภาษาอังกฤษ เล่นได้ไหม diablo สี่เล่นได้นะครับแต่ผมมาดู damage ตัวเองโหมันล้านกว่าก็เลยขอโม้ด้วยนะว่า ว่าผมทำอะไรยังไงนะแต่ถ้าใครอยากจะรู้ละเอียดนะเกี่ยวกับการอัพ skill นะ แล้วก็ ตารางพารากอนของผมนะเดี๋ยวผมค่อยทำให้ดูอีกคลิปนะครับ เดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ